วันนี้ก็จะมาเก็บเบื้องหลังการถ่ายงานเด็กฟิล์มเวลาถ่ายงานเทอมแรกจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะแวะเยาวราชต่อหาที่ถนนทรงวาดก่อนไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่ว่าตามล่าหาอะไรคะ
เอา ขนมปังที่อร่อยที่สุดในโลก
ถ้าไม่ได้กินไม่ได้มาถึงเยาวราชไส้ทะลัก
รีบอยู่ สู้สายตาคนที่แบบยืนรอ
Film Yahoo อันยองวันนี้เราจะไปไหนกัน
เราจะไปทรงวาด
ตอน
เราจะไปทรงวาด
เราจะไปถนนทรงวาดกันเพราะเรามีถ่าย final project วันนี้ก็จะมาเก็บเบื้องหลังการถ่ายงานให้ดูนะคะว่าเด็กฟิล์มเวลาถ่ายงานเทอมแรกต้องเรียนถ่ายรูปอะจะเป็นยังไงบ้างเอากล้องไปยัง พร้อมโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้รูปเป็นยังไง final project ส่งอาจารย์
ไปกันเถอะเรียกแท็กซี่
พยายามเรียกแท็กซี่จริงๆเรามีวิธีไปที่ถูกกว่านี้มาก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 แต่ว่า
แต่ว่าเราตื่นสาย
แบตเกือบหมดกันพอดีตอนนี้เวลากี่โมงคะ
3 โมงแล้วจ้า
3 โมงแล้วแต่ว่าที่เราไปช่วงเย็นช่วงบ่ายช่วงเย็นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแวะเยาวราชต่อแล้วเยาวราชนี้ตอนดึกดึก
3 โมงครับ
เราดูว่ามันจะเป็นยังไงวันนี้แบบเรียวๆเลยเปิดกล้องแบบเรียวๆใช่ปะ
จริงถูกต้อง
ปั๊บปั๊บปั๊บ อ้าวอ้าวอ้าว
เราจะอธิบายแผน
เราก็อยู่ที่ BTS แล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไป
เราจะไปที่ MRT กันก่อน
ที่ไหนจตุจักร
ที่จตุจักร
ตอนนี้เราก็มาลงที่สถานีหมอชิตแล้วเราจะต่อ MRT ไปลงสถานีวัดมังกรต่อ
ใช่
เยาวราช
โอเคเดี๋ยวมาเจอกันบน MRT
ไหนวะมังกร
นี่
โอเค2 คนราคา86 บาท
โอเค
คนละ43 บาท
ใส่ตังเข้าไป
โอ้ดอก
เงินทองไหลมาเทมา
โอ้
ตกหมดแล้ว
ไปละ ว่าไปที่วัดมังกรกัน
ไป
Station วัดมังกร
ตอนนี้เรามาอยู่ที่เยาวราชแล้ว
ใช่แต่ว่ามันเช้าอยู่เลย
เราก็ต้องหาที่ถนนทรงวาดก่อนก็ตามในนี้มาไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่ว่า
เอ้า
เราชอบเมืองเก่าๆมาก
เออใช่เมืองสวยมาก
ดูดิ เก่าวะ
มันจีนมากเลย โอ้ ออกรถด้วย
เดินตามแมปมาซอยเล็กเรื่อยๆแต่มันก็ยิ่งเก่าเรื่อยๆเท่
ใช่เพราะว่า ยิ่งเท่เลยนะ
ยิ่งเท่ยิ่งเท่
ดูรองเท้าเต็มเลย
รองเท้าเต็มเลย ตอนนี้เราก็มาถึงทรงวาด
ดูคนนั้นเขาถ่ายรูปอยู่
โคตรเก่าไหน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  เขาถ่ายรูปเฟี้ยวจัดเลย
ใช่
ตอนนี้เราก็มาถึงทรงวาดแล้วเราจะมาถ่ายรูปส่ง final project กันอันนี้เป็นงานสุดท้ายแล้วที่
เย้
งานสุดท้ายของเทอมนี้แล้วก็คือว่าเป็นงานจบงานใหญ่เลยเราก็ต้องมาในธีมโบราณโบราณนิดนึงเพราะเราชอบก็ให้โฟนแต่งตัวดูดิ
ใช่
เอ้ยให้โฟนเป็นนายแบบให้โบราณยังโบราณพอยัง
น่าจะโบราณอยู่ถ้าโบราณกว่านี้ใส่โจงกระเบนละ
<laughs> เราจะมาอ่านโจทย์ก่อนว่าอาจารย์ให้ทำไงบ้างกับ street photo
แบบชิวๆ แต่ว่ามีอะไร
street photo คือยังไงวะ
แย้ม แม่นายลืมสิ้นแล้วมึงเอ้ย
เดี๋ยว pan ไปดูว่า
เห็นปะดู เพราะว่าตรงนี้ดีนะ
ตรงนี้ก่อนเลยไหมห้ามถ่ายภาพอ่ะ
โอ้ยตอนนี้
ตรงนี้ ขอห้ามค่ะ โอ้ยตรงนี้สวย โอเคเริ่มเลยเดี๋ยวเราจะ
โอเคจะได้ตรงนี้แล้วแหละ
เริ่มมาถ่ายภาพกันมาดูว่าภาพ Final Project เราจะเป็นยังไงบ้าง
โอเคไป
ลองเดินผ่านกล้องไว้
วันนี้เรามาอยู่ที่วัดมังกรแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่ในวัดมังกรแล้วเพราะว่ามังกรเยอะมากโอเคเราจะไปหาที่ถ่ายรูปต่ออีกเพิ่มเพราะในเนี้ยมีแต่แบบที่แบบติดแนวๆทั้งนั้นเลยเราจะหารูปลงไอจีด้วย
เออใช่
ตอนนี้เราเจอที่แนวๆแล้วเจน นี่มีคาเฟ่ด้วยอ่ะแล้วมันแนวมาก
มีคาเฟ่สองที่
โคตรติดดูดิ เราจะให้โฟนมาถ่ายตรงนั้นได้รูปส่งอาจารย์สวยแน่นอน
ใช่เราไม่ซื้อของเขาหรอก
ดูเมืองโบราณนี่สิ
เมืองสุดโบราณถนนมังกร นู่นถนนมังกร
มังกรจริงด้วยว่ะ ค่อนข้างเฟี้ยวอุ้ยโคตรชอบอ่ะเราเป็นคนที่ชอบเมืองโบราณมากๆแบบว่าอยากจะนั่ง time machine กลับไปแบบยุคคุณปู่คุณย่าสาวๆเลยก็ว่าได้แต่ว่าตอนนี้แบบอยู่ที่ถนนทรงวาดแล้วก็คงจะมาบ่อยๆอีกเพราะว่าชอบตอนนี้นะคะแล้วก็ให้โฟนถ่ายรูปให้อยู่ฝั่งโน้น แต่รถเยอะมากเลยอ่ะ รถฉ่ำเวอร์ ตอนนี้เราก็ถ่ายมาบ้างแล้วจนหัวยมก็ได้รูปมาเยอะแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูตึ๊ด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  อารมณ์นี้แนวมากเราจะถ่ายอีกแนวจัดแนวจัด 1 2
นั่นแหละ
อุ้ยดูครัวนี่แนวจัดเลย เหมือนอะไรนะ
รัฐทุย
เออรัฐทุยเลยอ่ะเหมือนไอ้การ์ตูนรัฐทุย
เฮ้ยแต่ไม่ได้นะเขาไม่ได้เอามีหนูหรอกอะไรอะ
ไม่แน่นะอาจจะมีหนูอยู่บนหมวกกุ๊กก็ได้ ตอนนี้เราก็ทัวร์ถ่ายรูปเสร็จมาบ้างแล้วสุดเส้นถนนเลยเมื่อกี้เราเดินเดี๋ยวเราจะกลับไปที่เยาวราชกันเพราะว่าเราอยากไปหาตามล่าหาอะไรคะ
ขนมปังที่อร่อยที่สุดในโลก
เออขนมปังที่เขาบอกว่าถ้าไม่ได้กินไม่ได้มาถึงเยาวราชเราก็จะไปดูว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเจอไหมมาครั้งแรกด้วยแต่รถเยอะมากเลยอ่ะได้ยินไหมอ่ะ คุณว่าถ้าเราแปลงร่างแต่ว่าปลอมตัวเป็นคนต่างชาติเขาจะเชื่อปะ
ตอบได้แต่เราพูดไม่เป็นสักภาษา
อันยองฮเซโย
โอ้ยอย่าเลยเดี๋ยวคนเกาหลีมาอาย เฮ้ยจริงฝั่งนู้นก็มีนะ
เอาล่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ถนนเส้นเยาวราชแล้วแล้วก็เริ่มออกปฏิบัติการตามล่าหาขนมปังเจ้าดังเยาวราช
ใช่ไม่รู้ว่าจะเจอไหมแต่
ไม่รู้อยู่ตรงไหนด้วย
คนเยอะหรือเปล่าไม่รู้
แต่เมื่อกี้มันเห็นรีวิวเขาบอกว่าอยู่หน้าธนาคารออมสินเออรอดูว่าอยู่ตรงไหนกำลังหาอยู่
เฮ้ยเจอแล้วใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ร้านกุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายไม่ใช่ขนมปังเออคนเยอะอยู่นะว่าไป
น่ากินอยู่เราไม่นั่ง
โอ้ร้านอะไรอ่ะ ตอนนี้คนแน่นมากก๋วยจั๊บนายเอ็กซ์ นี่เราเจอร้านขนมปังชื่อดังแล้วเดินเดินอยู่เจอเฉยเลย
เราต้องซื้อเลย
อยู่หน้าธนาคารออมสินจริงด้วย
ไป
น้ำสั่ง
สั่งไง
แต่ที่คนจะเยอะ
อ๋อนั่นไงเขามีใบให้เขียนอยู่เขารับเงินสดเหรอฟิล์ม
มีอยู่เมื่อกี้กด
โอเค เอาอะไรบ้าง
เนยนมสี่เอ้ยเนยนมสอง
ถ้าคนเอาอันนี้สังขยาหนึ่ง ชาไทยไหมชาไทยเนยชาไทยเออ
ชื่อ
โอเค
100
ไปเลยรอ ได้แล้วเราไปหาที่กินดีกว่า
เหรอ เปิดโชว์ไม่เปิดโชว์เนี่ยค่ะขนมปังเจ้าดังแค่หน้าตากล่องก็แบบ
วินเทจจัดเลย
ดูขลังแล้วอะไหนดูซิข้างในมันเป็นยังไงติด
โอ้ย ตายแล้ว
ว้าวไส้ทะลักโอเคเราไปหาที่กินกันเถอะ
เราได้ที่นั่งแล้ว
ไปเรามานั่งกินที่ร้านก๋วยจั๊บนายเอ็กซ์เมื่อกี้เลยคนเต็มร้านมากก็เลยมาดูว่าน่าจะอร่อย
ว้าวอาหารมาแล้ว
ว้า วเราได้มาแล้วก๋วยจั๊ กับข้าวหมูกรอบคือว่าพอเดินมาถึงอ่ะเป็นร้านเดียวที่คนเต็มร้านเลยเว้ยแล้วก็เลยว่า
ใช่ใช่
พอเดินมาปุ๊บเหมือนแบบมีที่นั่งตรงเนี้ย
พอดี
ว่างสองที่พอดีเลยเว้ยเหมือนแบบ
เราก็วิ่งเข้ามาเลย
ล็อกไว้ให้เราอ่ะเหมือนแบบเดินมาปุ๊บอ้าวว่างแล้วเขาก็แบบสองที่เหรอนั่งเลยเรียบร้อยแล้วก็ได้มากินก๋วยจั๊บเฉยเลย
เออ เออโชคดีอะแล้วก็ได้กินนะ อันนั้นคืออะไรเนี่ยรีวิวรีวิวรีวิว
นี่คือเส้นนะคะ
ไอ้สับใครก็รู้เออมากินหมูกรอบโชว์กินหมูกรอบ
ไหนว่าหมูกรอบอุ้ยหมูกรอบได้หมูกรอบมาด้วยเหรอเนี่ย โอเคมันร้อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าว มีปรุงด้วยว่ะมีปรุงด้วยว่ะ
ดูนะทุกคนไม่รู้อ่ะไอ้กินสดๆกันกินสดๆกัน
รัชทุยรัชทุย ลองกินแบบไม่ปรุงก่อน
ว่าแบบเขาบอกว่าหมูกรอบมันที่นี่มันอร่อย
<laughs> มันเป็นไง
ว้าวหมดแล้ว ยังไม่หมด
รีบอยู่ สู้สายตาคนที่แบบยืนรอ
ใช่พอคนเริ่มเยอะละคนเริ่มมาละ
ทุกคนเนี่ยอยากกินอยากจะลุกอะไรเงี้ย
แบบเมื่อกี้คนจีนอ่ะคนจีนยืนตรงนี้เลยแล้วก็พูด
ใจเย็นๆคนจีนยืนแบบยืนตรงข้าง
แบบแล้วยืนมองเรากินข้าวแบบเมื่อไหร่จะลุกสักที <laughs> เออ
ใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะ รีบอยู่ใจเย็น
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็กินเสร็จละเอ้ยในกล้องเบลอร์นะ
ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วเยาวราชเริ่มมืดคนเริ่มเยอะ
เห็นไหมคนมันเริ่มกันแล้ว มีแสงมีสี
หาน้ำก่อนนะหิวน้ำอ่ะ
เออหาน้ำก่อนนุ่นน้ำ10 บาท ซื้อ
สั่งได้เลยค่ะไว้ดูเมนูกันได้เลยจ้ะ
โอ้ใหญ่มาก
หนุ่มๆเอาเปล่าหนุ่มเงี้ย
โคตรใหญ่หมึกย่างเยาวราช ป้าบอกนุ่ม
หนุ่มสั่งไหม
นุ่ม
ไม่รอไม่นานหนุ่มยังไม่เอาป่ะ
นุ่มนุ่มเอาไหมนุ่มหนุ่มจะไปกินแมลงแล้วภารกิจต่อไปของเราก็คือ
หาแมลงทอดด้วย
โฟนมันอยากกินแมลงทอดที่แบบว่าเคยเห็นป้าเยาวราชที่เขาขายมีตะขาบกับแมงป่องด้วยอ่ะแล้วก็มีหน่อแล้วก็มีแมลงซึ่งโฟนเป็นคนชอบกินแมลงมากเลยจะตามล่าหาร้านนั้นนะคะ
เออ ตัวละ100ทุกคนครับเราเจอแมลงแล้ว นู่นแมลง ฝรั่งคนจีนไม่เคยเห็นนะ ดู เอาครับทุกคนเมื่อกี้คนมันเยอะเกินนะ
ใช่คนเยอะคนแน่นมาก
คนจีนคนเกาหลีคนฝรั่งอยู่เต็มเลยแล้วเขาไม่เคยกินกัน
ไม่รู้ประเทศไหนประเทศไทยหาไม่เจอเลยแต่ว่าขนมอ่ะเรายังไม่ได้กินเลยนะหาที่กินไม่ได้คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
ว้ายข้ามถนนมาแล้วเราจะกลับ MRT กันละ
แต่ว่าแบบระหว่างทางที่เราไปมันมีของกินเยอะนะกำลังมาเปิด
มีของกินเยอะมากที่กำลังมาเปิดตอนนี้เวลากี่โมงอ่ะ
กำลังยังไม่ทุ่มเลย
ยังไม่ทุ่มเลยเหรอ รถมาหลังรถมาหลังอุ้ยตอนนี้เรามาในเวลา 6:30 ก็คือถ้าเกิดว่าดึกกว่านี้ของน่าจะเยอะกว่านี้แต่ว่าเอาละ
เราจะมากินขนมปังกันละ
ข้างร้านขายโรตี
เฮ้ยเขาโรตีก็น่ากินอยู่นะเนี่ย
ขนมปังจะหายร้อนแล้วเนี่ยเพราะเราเดินไกล
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวว้าวโชว์เลย เออร้อนอยู่ยังร้อนอยู่
อู้
ว้าว
เราไม่ได้สั่งอันนี้นี่ ออกมาจ้าออกมาจ้าว้าว แล้วค่ะ
โอ้ไส้ทะลัก
โอ้ โห
ปากเลอะหมด
อร่อยมาก
เออใช่
ไม่แปลกใจทำไมถึงดังโอเคคนชิมชาไทยนะ โอ้ยไส้หอกมาแล้วไส้เขาให้เยอะจริงอ่ะอร่อยปะ
เรากินน้องยืนกินให้หมดเพราะว่าเดี๋ยวมันเลอะมือ
แล้วเราก็จะปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะ ที่สถานีวัดมังกรหรือว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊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 งด้วยนะคะ อันนี้ยังกินไม่หมดเดี๋ยวเอาไปกินต่อที่ห้องเพราะว่าไส้มันทะลักเยอะมาก
ยอด
โอเค ตอนนี้นะคะทุกคนมาดูนี่ จากวัดมังกรเรามาอยู่ที่ท่าพระเพราะเราขึ้น MRT ผิดฝั่ง
เออเราขึ้นมาผิดฝั่ง
มันต้องซุยกันทุกคลิปนะวันนี้ก็ว่าทำไมมันแบบว่ามันราบลื่น
มันง่ายแปลก
มันง่ายแปลกๆแต่โชคดีที่ฝั่งเนี้ยคนไม่เยอะแต่เมื่อกี้คนแน่นมาก
ๆยังไม่มา โอเค
เดี๋ยวนั่งย้อนกลับไปโอเคจบจริงๆแล้วบ๊ายบาย